มาทำข้าวห่อไข่ง่ายๆ อร่อยๆ กินกันดีกว่าครับ อยากจะบอกว่านี่เป็นเมนูโปรดของผมสมัยเด็กๆ เลย และน่าจะเป็นเมนูโปรดของพี่ๆ ใครๆ หลายๆ คนเลย เป็นเมนูง่ายๆ แต่อร่อยสุดๆ พร้อมแล้วรีบไปทำกันดีกว่าครับ เริ่มด้วยมาทำข้าวผัดกันก่อนนะครับ ใส่น้ำมันลงไป ตามด้วยกระเทียมซอย ผัดให้เข้ากันจนหอม จากนั้นก็ใส่เนื้อกุ้งลงไปครับ ผัดให้กุ้งพอสุกนะครับ ปรุงด้วยซอสนิดนึง เพิ่มความหอมความกลมกล่อมเลยครับ อื้อหือ กลิ่นหอมมากเลย จากนั้นก็ตามด้วยข้าวครับ ใส่ลงไปเลยหนึ่งถ้วย ผัดให้เข้ากัน อื้อหือ ใส่ซอสมะเขือเทศ เพิ่มความหวานอร่อยครับ แล้วก็พริกไทยโรยลงไปเลย คนให้เข้ากัน โอ้โห กลิ่นหอมมากๆ เลย ปิดท้ายด้วยโรยต้นหอมซอยครับ แล้วคนให้เข้ากัน สุกเรียบร้อย ได้ที่แล้วครับ กลิ่นหอมมากๆ ตักพักใส่จานไว้เลยครับ อื้อหือ แค่ข้าวผัดอย่างเดียวก็น่ากินแล้ว กุ้งตัวแน่นๆ เลย ต่อไปก็มาทำไข่ห่อกันครับ ใช้ไข่ไก่สองฟอง ตีให้เข้ากัน แล้วก็นำไปทอดในกระทะนะครับ เตรียมน้ำมัน เราจะใช้ไฟเบาๆ กลิ้งน้ำมันให้ทั่วกระทะเลยนะครับ จากนั้นก็ใส่ไข่ลงไปได้ นี่เลย เทลงไปเลยครับ ใช้ตะหลิวนะครับ คนไข่หน่อย นี่ไง ความสุกก็ตามใจชอบเลยนะครับ พอได้ประมาณนึงแล้ว พอไข่เริ่มสุกดี ก็ตามด้วยข้าวผัดเลยนะครับ ใส่ลงไปเลย วางบนไข่ โอ้โห กลิ่นหอมมากๆ ใส่ลงไปหมดเลยครับ จากนั้นก็ตบๆ ไข่ให้เข้าตรงกลางหน่อย เวลาพับจะได้พับง่ายๆ นะครับ แล้วก็พับไข่เลย ค่อยๆ พับนะครับ ระวังไข่ขาด นี่ครับ ใช้ตะหลิวค่อยๆ ตบๆ นะครับ แบบนี้ ม้วนไข่ไว้ที่ขอบกระทะแบบนี้นะครับ แล้วก็เสิร์ฟใส่จานครับ พลิกไข่เลย นี่ไง ได้แล้ว โรยราดด้วยซอสพริกครับ อื้อหือ น่ากินจังเลย ต้นหอมซอย อื้อหือ หิวมากๆ เลยครับ นี่ไง ได้แล้ว มาชิมกัน ว้าว ง่ำ โอ้โห อร่อยมากๆ เลยครับ คิดถึงสมัยเด็กๆ ที่คุณแม่ทำให้ทานเลย เป็นเมนูง่ายๆ อีกหนึ่งเมนูที่ทำแล้วอร่อยจริงๆ เลยครับ ลองทำกันดูนะ